สวัสดีค่ะทุกคน Haloery ค่ะ วันนี้เราจะมาสอนทำ brush ใช้เองใน Clip Studio Paint ค่ะ brush ใช้เองก็ ประมาณนี้ค่ะ จะเป็นลายน้ำก็ได้ หรือว่าจะเป็นพวกดอกไม้ลูกไม้อะไรแบบนี้ได้หมดเลยค่ะ เริ่มแรกเลย แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาค่ะ แนะนำให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ แล้วก็โหมดตรงนี้ควรเป็นคำว่าสีเทาค่ะ เราไม่ทราบเหมือนกันว่าภาษาอื่นเขาเขียนเป็นอะไร แต่ว่าเป็นรูปร่างนี้ค่ะ สีเทาตรงนี้นะ ให้มันขึ้นเป็นสองสีอย่างนี้ขึ้นมา หรือถ้าใครตั้งเป็นกระดาษปกติไปแล้วก็สามารถแก้ได้ค่ะโดยการมาตรงนี้ค่ะ แถวตรงช่องเอฟเฟกต์แล้วก็กดไปที่ตรงนี้ค่ะ มันจะเขียนว่าสีเนาะ แล้วก็ปรับเป็นสีเทาค่ะ เวลาเพิ่มกระดาษใหม่ขึ้นมาก็ทำเหมือนกันค่ะ มันเป็นสีอยู่ก็ปรับเป็นสีเทาค่ะ อะไรแบบนี้ค่ะ จากนั้น พอปรับเป็นสีเทาแบบนี้เสร็จใช่ไหมคะ แล้วก็วาดสิ่งที่เราต้องการขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเราทำเป็นกระดาษขาวก่อนนะ นี่คือกุหลาบ แล้วก็ทำกระดาษอีก layer หนึ่งขึ้นมาเป็นเหมือนเดิมค่ะ เป็นสีเทาเนาะอ้อแล้วลืมอธิบายให้ฟัง layer สีเทานี้ไม่ว่าเราจะใช้เป็นสีอะไรอ่ะดูนะคะ อันนี้เป็นสีน้ำเงินเนาะ นี่ไม่ว่าเราจะใช้สีแบบไหน มันก็จะเป็นค่าสีขาวและสีดำค่ะ อะไรประมาณนี้ค่ะ นี่คือ layer ที่เป็นโหมดสีเทาเนาะ ซึ่งเราต้องใช้ layer นี้ในการทำ brush ค่ะ เพื่อให้ brush มันเปลี่ยนสีตามที่เราต้องการเนาะ เพราะว่าถ้าเราใช้เป็น layer สีปกติในการทำ brush อย่างนี้ ถ้าเราไปทำ brush จริงๆ สีมันจะไม่เปลี่ยนตามที่เราเลือกตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราทำให้ดูเนาะถ้าไม่เข้าใจ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มทำ brush กันให้เสร็จก่อนนะ แล้วเราอธิบายให้ฟังอีกทีดีๆ ตรงนี้เดี๋ยวเราลงสีให้มันเห็นชัดๆก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะปรับเป็นสีขาวค่ะ กดล็อก layer ไว้ค่ะ แล้วก็เทสีขาวลงไป เราจะได้ทั้งสีพื้นสีขาวและสีดำตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราทำสีให้มันเห็นชัดๆให้ดูนะคะ ตรงเส้นก็จะเป็นสีดำแล้วก็ตรงพื้นนี้เป็นสีขาวค่ะ จากนั้นก็รวม layer เข้าหากันค่ะ แล้วก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะแบบนี้ จากนั้นเราก็ตั้งชื่อ layer อุ๊ย ขอโทษค่ะ <laughs> เราก็คลิกขวาค่ะ เอ๊ะไม่ต้องคลิกขวาอ่ะ double click ได้ค่ะ double click double click แล้วตั้งชื่อ layer ว่า ROSE แล้วกันเนาะ Rose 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 พอเราตั้งชื่อ layer เสร็จแล้วเราเปิดแถบตรงนี้ขึ้นมาค่ะ ที่เรา โหลดพวก brush มาค่ะ แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ได้นะคะ สร้างโฟลเดอร์ที่แบบ เฉพาะเป็น brush ของเรา แล้วก็ดึง layer นี้ค่ะ layer ที่เราทำ brush ไว้ อย่าลืมนะคะ เช็คด้วยว่าตรงนี้ต้องเป็นสีเทาค่ะ ต้องเป็นสีเทา เสร็จแล้วก็ลากเข้าไปเลยค่ะ ลากกันนะคะ พอลากเข้ามาเสร็จปุ๊บเราโหลดก่อน เราโหลดค่ะเราโหลด โอเค พอโหลด พอลากเข้ามามันจะอยู่ในนี้แล้วค่ะ เป็น rose เนาะ เรา double click เข้าไปค่ะ double click เข้าไปในนี้ มันจะขึ้นหน้าต่างนี้มา ให้เราติ๊กไปว่าใช้กับรูปทรงหัวแปรงค่ะ จะเป็นวงเล็บตัว B เนาะ ถ้าใครใช้ภาษาอื่น ติ๊กไว้ค่ะ ติ๊กไว้ แล้วก็ตรงนี้เป็นพวก แท็กค่ะ เวลาพิมพ์หาจะได้ง่ายขึ้น อาจจะเป็น ติ๊กไว้ว่า rose ติ๊กไว้ว่าดอกกุหลาบ เราสามารถพิมพ์เพิ่มเองด้วยนะคะ พิมพ์เพิ่มได้เองได้นะคะในการกดบวกเข้าไปค่ะ กดบวก กดตรงนี้มันก็จะขึ้นมาให้พิมพ์ว่าเราอยากได้อะไร แล้วก็ติ๊กติ๊กไปค่ะ อันไหนหาง่าย แล้วก็โอเคค่ะ พอเราโอเคเสร็จปุ๊บ พอเราโอเคเสร็จปุ๊บก็ หา brush ที่เป็นสแตมป์แบบนี้ค่ะ เอาสักมาหนึ่ง เอามา ขอโทษค่ะ เอามาสักหนึ่ง brush ค่ะ อย่างเช่นอันนี้เนาะ เป็นรูปดาวแล้วกันรูปดาว หา brush ที่แบบมันจะเป็นสแตมป์สแตมป์แบบนี้ค่ะ แบบจิ้มจิ้มลงไป จิ้มจิ้มลงไปอะไรแบบนี้ค่ะ เนี่ยจิ้มจิ้มลงไป อันนี้เรียกว่า brush stamp ค่ะ แล้วก็ กดคลิกขวาค่ะ คลิกขวา แล้วก็ ทำสำเนาเครื่องมือรองค่ะ เป็นวงเล็บ C เนาะ กดขึ้นมา แล้วก็ตั้งชื่อค่ะ กุหลาบ ROSE แล้วก็ตรงนี้เปลี่ยนเป็นรูปอะไรก็ได้ค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะหาเจอหรือเปล่า แล้วเอาเป็นดอกไม้แล้วกันดอกไม้ แล้วก็กดโอเคค่ะ แล้วก็จะได้บัตรอันนี้ขึ้นมานะคะ ที่เป็นนี่ค่ะ รูปประแจค่ะประแจ หรือไขควงนะอันนี้ ไขควงประแจประแจค่ะรูปประแจ ก็จะมีหน้านี้ขึ้นมาค่ะ ให้เราเลือกหาโหมด หัวแปรงค่ะ จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ แล้วก็เอารูปเดิมค่ะ กดไปตรงรูปเดิมแล้วก็ลบออกได้ค่ะ ลบออกไปเลย แล้วเราค่อยกดเพิ่มค่ะ ตรงนี้ที่เป็นรูปกระดาษ ลบออกเมื่อกี้อยู่ตรงถังขยะตรงนี้เนาะ แล้วก็ กดเพิ่มกระดาษเข้าไปค่ะ แล้วเราก็หากุหลาบเมื่อกี้ค่ะ เราพิมพ์แฮชแท็กอะไรไว้ก็ลองหาดูค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะกุหลาบ แล้วก็กดโอเคค่ะ กดโอเคขึ้นมา แล้วก็จะได้ดอกกุหลาบแล้วค่ะ แค่นี้เลย พวกความหนาอะไรก็ตรงนี้ค่ะ เราปรับความหนา ความอ้วนอะไรตรงนี้ได้หมดเลย โอ้ถ้ามันเป็นสีขาวแบบนี้ เพราะว่าเราทำเขาเรียกว่ายังไงดีคะ อันนี้เป็น brush ที่เราทำเนาะ ถ้าเป็นโหมดสีเทา brush ที่เราทำออกมา ตรงช่องสีดำค่ะ ช่องสีดำตรงนี้ก็จะเปลี่ยนสี เป็นขอบสีดำอย่างนี้ แต่ว่าช่องสีขาวตรงนี้จะเป็นสีพื้นใช่ไหมคะ ถ้าเรากดเปลี่ยนช่องสีขาวตรงนี้เป็นสีชมพูล่ะ ตรงพื้นก็จะเปลี่ยนสีค่ะ หรือว่าถ้าเป็นสีดำตรงนี้ค่ะ เราลองเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินตรงนี้ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดตรงเนี้ยมันไม่ใช่เป็นโหมดสีเทา แต่ว่าเราเป็นโหมดสีปุ๊บ ตรงสีแบบตรงเนี้ยมันจะไม่เปลี่ยนค่ะ มันจะตามรูปที่เราเซตไว้เลย ซึ่งเราแนะนำว่าให้เป็นสีเทาแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้เราสามารถเปลี่ยนสีเส้นได้เนาะ หรือถ้าใครทำสีแล้วมันสลับกันแบบนี้ก็ ลองปรับสีเอาค่ะ เพราะว่าสีหลักที่เป็นสีดำเนาะ สีหลักที่เป็นสีดำจะอยู่ช่องนี้ค่ะ แล้วก็สีที่เป็นสีขาวจะอยู่ช่องนี้ค่ะ ลองไป ถ้าเรากดช่องนี้อย่างเดียวมันก็จะเป็นสีขาวล้วนหรือว่าสีที่เราเลือกล้วนๆแบบนี้ค่ะ ลองไปปรับกันดูได้ค่ะ หรือ สักครู่นะคะ หรือถ้าใครอยากทำให้เป็น brush แบบยังไงดีคะ brush ลูกไม้ทำเหมือนเดิมค่ะ เพิ่ม layer ขึ้นมาค่ะ เพิ่ม layer ขึ้นมา แล้วก็ปรับเป็นสีเทาเหมือนเดิมค่ะ แต่ brush ลูกไม้จะมีอะไรมากกว่านั้นหน่อยก็คือ เดี๋ยวเราทำให้ดูนะคะ brush ลูกไม้ถ้าเราทำอย่างนี้ไปเลยมันจะไม่ต่อกันค่ะ ถ้าเราอยากให้มันต่อกันเราต้อง ขออนุญาตเปิดตารางก่อนนะคะ ตารางกดตรงนี้ค่ะ กดตรงคำว่าดูแล้วก็ตาราง แล้วก็ถ้าอยากปรับตารางกดเป็น ถัดจากอันนี้ค่ะ อันนี้เป็นตารางเนาะ ลงมาเป็นวงเล็บตัว N ค่ะ เป็นตั้งค่าตาราง แล้วก็ เราสามารถเลื่อนตารางแบบนี้ได้ ถ้าเราอยากให้ brush มันต่อกันโดยไม่ขาดนะ brush ต่อกันโดยไม่ขาด เราก็ต้องทำให้ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้มันบรรจบกันค่ะ โดยการ วาดออกมาแล้วก็ เรา เขาเรียกว่าอะไรคะ เราวงไว้ครึ่งหนึ่ง ให้อยู่กึ่งกลางพอดี เรา select ไว้กึ่งกลางพอดีค่ะ ดูขอบดีๆ ใช่ แล้วเราก็กดตรงนี้ค่ะ ที่เป็นเหมือนกรรไกรตัดกระดาษ มันจะแบ่งมาคนละครึ่งค่ะ ให้เราเอาฝั่งด้านนี้ สักครู่นะคะ ให้เราเอาฝั่งด้านนี้ค่ะ เลื่อนมาชิดไว้ฝั่งนี้ อย่าให้มันขาดนะคะ เลื่อนมาชิดไว้ฝั่งนี้ ถ้าอยากเลื่อนให้มันแบบเขาเรียกว่าอะไรคะ อยากเลื่อนไม่ให้มันแบบมันยึกยึกให้มันตรงกันแล้วก็ ใช้วิธีกด shift ค่ะ กด shift แล้วลากไปด้านไหนสักด้านหนึ่งที่เราต้องการ มันจะทำให้ มันไม่เบี้ยวค่ะ แต่อย่าลืมนะต้องทำหน้ากระดาษให้มันตรงด้วย โอเค พอเรากลับสองด้านเรียบร้อยอย่างนี้ใช่ไหมคะ ตรงกลางมันไม่ตรงกันเราก็ ลบทำให้มันสวยขึ้นค่ะ ถ้ามันไม่ตรงกันเราก็ลบทำให้มันสวยขึ้นค่ะ เราเน้นแค่ว่าสองด้านนี้ค่ะ สองด้านนี้มันต้องตรงกันค่ะ เน้นว่าสองด้านนี้มันต้องเชื่อมกัน แล้วก็ เชื่อม layer ขึ้นมาทำเหมือนเดิมค่ะ ลงสีขาว สีพื้นแนะนำให้เป็นสีขาวค่ะ สีพื้นเราแนะนำให้เป็นสีขาวเนาะ แล้วก็สีเส้นให้เป็นสีดำค่ะ แต่ต้องเป็นโหมดนี้ด้วยนะ ย้ำว่าต้องเป็นโหมดสีเทาค่ะ เพื่อให้มันเปลี่ยนสีเส้นได้ ลงสีไปค่ะ ลงสีไป ตรง layer นี้ก็ทำเหมือนกันค่ะ ทำให้สองด้านมันเท่ากันเนาะ โอเค select ไว้ค่ะ ล้อมกรอบไว้แล้วก็กดที่เดิมค่ะ รูปกรรไกรให้มันตัดแยกออกมาแบบนี้ แล้วเราก็เลื่อนจากฝั่งนี้ ไปฝั่งนี้ค่ะ แล้วก็เลื่อนจากฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไปฝั่งนี้ค่ะ กดโอเค ระหว่างกลางเป็นยังไงก็แล้วแต่ค่ะ ระหว่างกลางเป็นยังไงก็ได้ แค่ให้สองฝั่งพูดไม่ชัดค่ะโทษค่ะ ให้สองฝั่งมันเชื่อมกันก็พอค่ะ แล้วก็ลงสีให้มันเต็มๆค่ะ ลงสีให้มันเต็มๆ แล้วก็รวม layer ค่ะ แล้วเราก็ตั้งชื่อว่าลูกไม้หรืออะไรก็ได้แต่แนะนำให้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ แต่ลูกไม้ภาษาอังกฤษสะกดว่าไงคะ LEA อะไรหรือเปล่าคะ ช่างมันละกันค่ะ เราพิมพ์ภาษาไทยนะ ลูกไม้ โอเค พอเราตั้งชื่อเสร็จแล้ว แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เอาไปไว้ที่โฟลเดอร์เดิม ลากเข้าไปเลย แล้วก็รอโหลดค่ะ เช็คให้ดีนะคะ ต้องเป็นสีเทานะ สีเทา แล้วก็เส้นขอบเป็นสีดำ แล้วก็พื้นเป็นสีขาวค่ะ นี่พอเราเสร็จแล้วก็ double click เหมือนเดิมค่ะ double click เหมือนเดิมแล้วก็ติ๊กตรงนี้ค่ะ ใช้กับรูปหัวแปรงติ๊กเข้าไปค่ะ แล้วก็ติ๊กอะไรก็ได้แฮชแท็กที่เราจะพิมพ์หาเจอค่ะ แล้วก็โอเคค่ะ จากนั้นก็ หา brush ค่ะ หา brush หา brush ที่มันใกล้เคียงกับของเราค่ะ เราอยากได้ลูกไม้เราก็หา brush ที่มันเป็นลูกไม้ อะไรก็ได้ที่มันติดติดกัน อย่างเช่นของในโปรแกรมที่เขาให้มาก็ได้นะ นี่ลูกไม้ที่โปรแกรมให้มาก็ได้ แล้วก็คลิกขวาค่ะ แล้วก็กดทำสำเนาเหมือนเดิม ก็จะเป็นลูกไม้ให้ตั้งชื่ออะไรก็ได้ค่ะ ตั้งชื่อไว้แล้วก็ เลือกรูปว่าอยากได้เป็นไอคอนไหน แล้วก็โอเคค่ะ โอเคเสร็จปุ๊บก็มาตรงประแจเหมือนเดิมค่ะ ประแจตรงนี้ กดเข้าไปค่ะ แล้วก็ไปตรงหัวแปรงค่ะ หัวแปรงที่เป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ double click แล้วก็กดลบค่ะ กดลบได้เลย เป็นถังขยะเนาะ แล้วก็บวกกระดาษเพิ่มค่ะเอาอันที่เป็นของเราขึ้นมา หาที่เป็นเราสร้างเมื่อกี้มาค่ะ ก็จะเป็นอันนี้ นี่ เดี๋ยวเราสร้างกระดาษใหม่ก่อนนะคะ แล้วก็จะได้ brush ลูกไม้มาแล้วค่ะ นี่ทั้งสองด้านมันเขาเรียกว่าอะไรอะยิ่งวาดยาวเท่าไหร่มันก็จะไม่มีรอยขาดค่ะ เพราะว่าเราทำทั้งสองด้านมันเท่ากันเนาะ แบบนี้ค่ะ อะไรแบบนี้ มันจะทำให้ brush ต่อกันค่ะ แล้วก็มุมองศาถ้าใครทำ brush แล้วมันออกมาเป็นแบบนี้ ให้เรามาปรับที่ตรงนี้ค่ะ ให้เรามาปรับที่ตรงมุมองศาค่ะ เป็น 90 องศา นั่นแหละค่ะ ให้มันตั้งฉากเนาะ ให้มันตั้งฉากก็จะเป็นอ๋อ270เหรอคะ อะไรประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวว่าแนะนำให้เป็น 90 องศาให้เพื่อให้เราจำง่ายค่ะ บัตรมันก็จะต่อกัน แค่นี้เองค่ะ วิธีทำบัตรใน Clip Studio ทำง่ายๆ แล้วก็เปลี่ยนสีได้เหมือนกันค่ะนี่ตรงสีดำก็เป็นสีน้ำเงินได้หรือตรงสีขาวเป็นสีชมพูก็ได้ค่ะ อะไรแบบนี้ค่ะ ทำบัตรง่ายนิดเดียว สนใจสอบถามเรื่องอะไรก็พิมพ์ทิ้งไว้ได้นะคะ เราจะพยายามสอนค่ะ เราสอนได้หลายอย่างค่ะ อยู่ที่ว่าเราจะพูดรู้เรื่องหรือเปล่า ยังไงก็ขอบคุณที่ดูจนมาถึงตอนนี้นะคะฝากกดติดตามกดใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ Haloery ไปก่อนนะคะ ไปจ้า